ขอเชิญร่วมประมูลเลขทะเบียนรถสวย หมวดอักษรกอไก่มอหมา กิจการมั่งคั่งก้าวหน้ามั่นคง ภาพพื้นหลังป้ายกราฟิกสุราษฎร์เป็นภาพหมู่เกาะอ่างทอง
ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ ที่โรงแรมเคพาร์คแกรนด์อำเภอเมือง สุราษฎร์ธานี สอบถามเพิ่มเติม สำนักงานขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง แปด เจ็ด เก้า แปด แปด ต่อ หนึ่งสาม และ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด สอง ห้า สอง สี่
สำนักงานขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอบ้านนาสาร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง สี่ เก้า สี่ สาม สาม
สำนักงานขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอไชยา ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด แปด
สำนักงานขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอเกาะสมุย ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สี่ สอง สาม สาม ศูนย์ เก้า
สำนักงานขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอเวียงสะ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม หก หนึ่ง เก้า หก เก้า หรือสายด่วน หนึ่ง ห้า แปด สี่